ไม่หนาวใช่ไหม
ไม่หนาวสวัสดีค่ะพบกับช่องเอ็มด้ากับเทียน่า วันนี้เรามาอยู่ที่
ฐาน
โอ้เราระหว่างทางไปเนี่ย มีปลาเต็มเลยลูก
นี่ปลาเจอแล้วค่ะตรงนี้เยอะเลย
นี่ละนี่ช้าง ช้างอยู่นี่ค่ะ
เอาถัง
เก็บแล้ว
แบ่งน้องด้วยนะ ปลาเยอะมากเลย
อือหือ ปลาอย่างเยอะ อย่ากินนะลูก
จะถอดแล้ว
โอ้โห มันขึ้นมาเลยนะนะ โอ้โห
เดี๋ยวลงไปยืนได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะสะบัดนะเดี๋ยวมันจะสะบัดนะเดี๋ยวมันจะสะบัดนะ
โอ้โห น้ำกระเด็น
มีตัวอะไรมาด้วย
มาว่ารถเขามาแล้วแหละ ที่จะรับพาเราไป
ไปเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปดูช้างกันแล้วลูก ไป รถมาแล้วลูก หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดเทไปเลย
อ๋อโยนไปเลย เดี๋ยวเราจะไปดูช้างนั่งรถไปดูช้างกันแล้ว
นี่เลย
คืนกระถางพี่เขาเลยลูก ย่า ไป ล้างมือค่ะเดินไปล้างมือเลย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปขึ้นรถกันดีกว่า มาแล้วทางนี้มา
รถอาจจะไปแล้วนั่น
ยังคันนั้นไง ไป ตอนนี้เรากำลังจะไปให้อาหารทำอาหารให้ช้าง
ใช่
แล้ว
แต่นี้เราต้องเข้าป่านะคะเรานั่ง
นั่ง เราเข้าป่าอยู่
แล้วก็ต้องนั่งรถไปอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างกันนะคะ
ใช่
ช้างกินอะไร
กล้วย
ช้างกินกล้วยใช่ไหม
กินอ้อยด้วย
กินอ้อยด้วย
มีรูตอนนี้ด้วย
มีรู้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ที่นี่เขาจะมีช้างอยู่6เชือกนะคะ อยู่ที่คาเฟ่แล้ว2ตัว ตอนนี้เราเจอแล้วตัวที่3อยู่ตรงนี้
ตัวที่สี่อยู่ตรงนู้น
ตัวที่ 4อยู่ตรงนั้น
แล้วตัวที่ห้าอยู่ไหน
เดี๋ยวต้องรอดูกัน มา
ช้างตัวนี้อายุ 46 ขวบแล้ว
นี่นะครับ ถืออย่างนี้
ค่ะลูกค้าอายุ 46 ปีค่ะ มาจากเชียงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ หัวหน้าครอบครัวของรวยเงินนะคะเขาเสียชีวิตค่ะ ก็เลยขอร้องให้ทางเราซื้อมาดูแลต่อค่ะลูกค้า
อืม เจน่าให้ไหมคะลูก
เอามาให้กับป๊าป่ะมา พร้อมกันให้พร้อมกันให้จับมือพร้อมกันนะ มา จับมือพร้อมกันไปพร้อมกันเห็นไหม
<laughs>
ไปพร้อมกันมา ไปเลย ถือไปด้วยกันอ่ะถือไปด้วยกันมาด้วยป่ะ ไปป่ะไปป่ะเอาป่ะอุ้มมา
เราก็จะให้เขากลับเข้าไปในป่าตอน4 โมงเย็นค่ะลูกค้าอย่างถ้า7 โมงเช้าเราก็ให้เขากลับเข้ามาในปางแล้วก็ถ้ามีออกไปคาเฟ่เราก็ให้เขาไปคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอหลัง4 โมงเย็นเราก็ให้เขากลับเข้าไปในป่าค่ะกลับเข้าไปในป่าก็มีทั้งหาให้เขาหากินเองในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพี่ควานเขาคอยดูแลอยู่ ด้วยค่ะตลอดใกล้ชิดตลอดแล้วก็อย่างเวลาเขาใช้เวลานอนนะคะเขาใช้แค่ถึงตี 1ถึงตี 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใช้เวลานอนน้อยค่ะ
นอนน้อยมากเลย
เขาจะนอนคล้ายๆนอนลงบนพื้นปกติทั่วไปคล้ายๆหมากับแมวอะไรเงี้ยค่ะ
แก่นะ
แล้วพี่ควานต้องไปนอนด้วยไหมคะ
จริงๆพี่ควานไม่ได้นอนอยู่กับช้างค่ะแต่ว่าอยู่ในบริเวณใกล้ๆค่ะ
อืม
อาจจะกลับมานอนที่แคมป์ของพี่ควานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกนี้มันเชื่องแล้วใช่ไหม
พี่ควาน ใช่ค่ะเขาก็จะคุ้นกับพี่ควานค่ะแล้วก็คุ้นกับคนด้วยค่ะ
อืม ถ้าจะหิวนั่นนะ
แต่ดูพุงมันเด็กโคตรอ้วนเลย
ใช่ค่ะเขา
ช้างคนหนึ่งนี่มันกินเยอะแค่ไหนนะ
ไว้เพียง
200 ถึง 300 กิโลค่ะหรืออาจจะ10%ของน้ำหนักตัวเขาค่ะ
โลว่ะ กินหมูได้20 คน
ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้เราจะเห็นว่าเขาจะแก่แล้วอายุเยอะเขาจะอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้
ที่หูเขาจะขาดเองตามธรรมชาติค่ะ
โอ้เยอะ
ไปดูช้างตัวนี้กัน
เราจะมีช้าง6 เชือกแล้วก็จะมีพี่ควาน6 คนค่ะ
นี่ช้างตัวนี้นะคะ อายุ 67 ขวบแล้ว ดูสิแก่มากเลย คือช้างเนี่ยอายุเนี่ยก็จะพอๆกับ อายุไขก็จะพอๆกับมนุษย์เนาะ
นี่นะ
พอแก่แล้วเราก็ต้องปั่นอาหารค่ะเนี่ย
ไปอยู่ตรง นี้กับพวกเขา
เดี๋ยวพี่ควานเขาจะปั่นอาหารแล้วก็ให้ช้างกิน คือถ้าช้างเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยอายุประมาณ 60เนี่ยเขาก็จะไม่มีฟันแล้ว แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ย
โอ้มือคองอ
พี่ควานเขาก็จะปั่นอาหารให้กินทำให้อายุเขาก็จะยืนขึ้นเขาก็ยังมีฟันอยู่นะคะ
Yellow
เราจะไปบดอาหารให้ช้างกัน ใช้มือเลยเนี่ยแหละโอเคไหมใส่ถุงมือแล้วไปขยำอาหารให้ช้างกัน
ได้
Yeah, one for each hand.
ลูกค้าทำ
Make it like a
แล้วค่ะครับนี้มาหนึ่งทำค่ะ
Make it like a ball like that, like a snowball.
ต้องให้ละเอียดไหมคะหรือว่าไม่ต้องละเอียด ผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า
โอ้
เออพี่หมอคะขยับให้ลูกค้าเข้ามาได้ไหม ใส่สีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ช้างเขาเห็นเรา
โอ้ครับ นี่ได้ลูกบอลแล้ว
นี่
ส่งให้ช้างเลย
อาหารช้าง เดี๋ยวเราไปป้อนอาหารช้างกัน
ไม่ต้องกลัวไปกับมาม่า
อันนี้เป็นข้าวผสมกับฟักทองนะ เราจะปั้นเป็นก้อนๆแล้วไปป้อนที่ปากเขา ไม่ใช่ที่ปากที่งวง
อันนี้เหมือนเป็นมันบดเลย
<laughs>
She's waiting. She's got one.
ข้าวปั้นช้าง
She's slowing down.
ว้าว ใหญ่เท่าหัวหนูเลย
ไม่กินแล้ว
และ
ว้าว
ยังไม่เคย มีนะคะเพราะเราไม่มีตัวผู้ค่ะส่วนใหญ่ตกมันจะอยู่กับตัวผู้ค่ะ
She's slowing down.
เราจึงไม่มีช้างตัวผู้ค่ะสาเหตุที่เราไม่มี
นี่หมดฐานเลย
แต่ตัวเมียถามว่าเขาตกมันไหมเขาก็ตกมันแต่ว่าเขา
อืม
Milliliter
เห็นได้
yes, from this
หนูไม่เอาหนูกลัว
from a bush, yes, and drink
ให้พี่เขาช่วยสิ
the lake
I see some bro.
from lake, yes.
I see some bro.
มาหมามาช่วย จับมือนึงโอเคไหม
Yes, after eating.
<laughs>
ที่
โอ้ระวังลื่นนะ
ก็ไปส่งให้ค่ะ
ไหว
โอเค
คนนี้ happy กับการปั้นใช่ไหม ปั้นสนุกแล้ว ไม่ต้องให้
โอเค thank you
Yes. There's many more. Are there other sanctuaries like this?
Yes.
Yes. I saw that. Yeah.
Sanctuary.
She's slow.
เยอะจัง
Use my name about ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ท and Sanctuary about foundation
โอเค
about
โอเคทิ้งถุงมือตรง นี้
sanctuary about learning elephants. Yes.
กัดแขนด้วย
She's looking like she's full.
ช้างกินน้ำนะคะ เอ๊ะ ทำอะไรอะคะ
ไม่ไหน
<laughs>
She's trying to get herself wet.
Too cold.
I don't care. I so go.
ไม่เอาแล้วหนาว ช้างบอกหนาว นี่เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารหมูป่านะคะ ที่นี่มีตัวผู้3ตัว ตัวเมีย เอ้ยไม่ใช่ตัวผู้ 1ตัว
ว้าว อ้วนปุก
ตัวเมีย3ตัว โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
มันเหมือนหมูเลย
ก็มันเป็นหมูอ่ะ
ก็มันเป็นหมู
มันก็ยังคำว่าหมู
อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย3ตัวผู้1ค่ะ ถ้าเราสังเกตตัวผู้เขาจะมีเขี้ยวข้างหนึ่งค่ะ เพราะอีกข้างหนึ่งเขาเหมือนชนกันหักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตัวนั้นที่กินอยู่เป็นตัวผู้
ใช่ค่ะชื่อแตงโมค่ะตัวนั้น แล้วก็ใช่ค่ะแตงโมค่ะ ส่วนอีก3ตัวนี่เนยถั่วแล้วก็อะไรบ้างไม่รู้หนูจำไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนกันใช่ค่ะ
หน้าเหมือนกันหมด หน้าเหมือนกันหมดเลย
นี่เป็นของกินเลย
อ้วนตุ๊กป่อง
จริงๆอย่างที่เราเห็นในกระ
กินเสียงดังมาก
They
ที่เขี้ยวมันจะยาวจริงๆก็ไม่ก็คือแค่นี้
4 years old 4 years old. Yeah.
อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหมือนชนแล้วก็อันนั้นบ่อยนะคะ อาจจะหักไว้ ด้วย
Stood down to bring this. Put on the back.
หนูว่าน่าจะยาวกว่านี้ถ้าเขาอยู่ตามป่าตามอะไรแต่อันเนี้ยเราเคยปล่อยเขาออกไปหากินเองในป่าแล้วค่ะ แต่เขาเหมือนไม่เคยหากินเองเนี้ยค่ะเขาก็กลับมาในคอกอีกใช่ค่ะ
ไม่เป็น
เขาก็จะยังจำเจ้าของเขาได้นะคะเวลาเขามาทีนึงเขาก็จะมาหา เวลาเรียกชื่อคือวิ่งเลยค่ะ
ไม่มา
มานี่เร็ว
น่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่าคะ
รับคำ
มานี่เร็ว
เด็กแค่นี้ค่ะแล้วก็โยนแต่จริงๆเขาไม่วิ่งมาเขาน่าจะอิ่มแล้ว
มีตัวนี้มาดูหนีอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอากลับไปกินเองลูกต้องร้องเรียกหมู ร้องสิเรียกหมู
อธิบายเขาฟังได้
บัส
อันนี้เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ
เองได้ค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะขับรถเข้าไปเองได้ค่ะลูกค้าเพราะว่าจริงๆตอนแรกมันจะเป็นแบบที่ให้ลูกค้าปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย
เล่นหนูไหนอ่ะ
นู่น
ใช่ไหม
ใช่นั่นน่ะทีเล็กสองตัวนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงสองตัวนั้นไงที่มันยืนสองขา
ไหน
หรอ
นั่นน่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วตอนนี้เราจะไปดูทีเล็กกัน
ไปวิ่งหาป๊าป๊าเลยป๊าพาไปดูทีเล็กแล้วนั่นน่ะ
ชื่อว่าสยาม โมไทรันนัส อีสานแอนซิส
ไหนเรามาดูป้ายกันดีกว่า อ้าวไม่ใช่ทีเล็กนี่ว่า อันนี้คือไดโนเสาร์สยาม
ไปเดินไป
โมไทรันโน นึกว่าเป็นทีเร็กแต่ไม่ใช่นะคะตัวนี้ ว้าว ไป ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปแล้วนะคะ ระวังลื่นลงมานะคะ น้องติดพุงอ่ะน้องติดพุง
ตั้งแต่อันนี้ ยืน
น่าระวังล้มอ่ะหนูอ่ะป้าเนี่ย ร้อนที่สุดเลย ครับ
ตอนนี้เราทำกิจกรรมทั้งหมดในทรัพย์ไพรวัลย์แล้วนะคะ ถ้าใครอยากมาให้อาหารช้างนะคะ หรือว่าจะมาดูช้าง หรือว่าจะไปถ่ายรูปนะคะ มาที่นี้ได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายวิว อินดาอินคีน่ะ